สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ช่องรถไฟไทยมีอะไรมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ชมตามมาชมนะครับ สวัสดีครับช่องรถไฟไทยนะครับวันนี้ เช้านะครับ อยู่บอกเบอร์ห้า บี หนึ่งห้าแปดแถวจำปาหวายมันจำปาหวาย ห่างจากสถานีจังหวัดพะเยาแถวแถวแม่ตำ สักสองกิโลครึ่งนะครับ เป็น ถมคันดินนะครับขึ้น ถมคันดินแล้วก็ลงหินลง หมอนลงรางนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงไม่มีเสาสะพานนะครับ เป็นบล็อก เป็นทางน้ำนะครับ เนี่ยครับแล้วเราก็จะ บันทึกคลิปนะครับลงให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับรถไฟทางคู่เด่นชัยเชียงรายเชียงของ ช่วง อาร์ บี หนึ่งห้าแปดนะครับเป็นคันดินหมดนะครับ คันดินถมขึ้นมาแล้วนะครับ อย่างที่เรายืนอยู่ก็ยังอีกเยอะนะครับ นี่ครับก็ถม เมื่อคืนฝนตกนะครับ ถม ชมท่านผู้ชมเห็นอพาร์ตเมนต์นะครับดินคันดินต้องถมให้ถึง อพาร์ตเมนต์นะครับ ที่เป็น แท่งปูน นะครับถมอีกสูงนะครับสูงใช้ดินเยอะนะครับ ถมยาว ช่วงนั้นเป็นหนึ่งห้าเจ็ด อาร์ บี หนึ่งห้าเจ็ดนะครับมีเสาสามสี่ต้น อันนี้จำปาหวายนะครับ อาร์ บี หนึ่งห้าแปด เช็คบล็อกกันนะครับ มาให้ หูช้างนะครับหูช้างบล็อก นี่ครับบล็อกทางน้ำนะครับ
ก็คือมันมันห่างมาเมตรสามสิบ
เอาลงล่าง
เอาอีกจุดนึงเอาอีกจุดนึงก็คือมันจะเป็นเส้นตรง ไอ้ตัวนึง มุมนู้นเอามุมเลยเอามุมมุม
นอกกว่านี้
อ่าแล้วก็ดีดเท้าไว้
ลมเย็นนะครับสบายสบาย
มาประมาณมุมในอ่ะ
สองฝั่งนะครับหูช้าง
อ่าบิ๊กถอยหลังไปห้าสิบถอยไปหน่อย
เอาเอาแบบขึ้นอย่างนี้
ริมแนวริมกำแพงด้านในเห็นว่าริมกำแพงด้านในข้างบนที่เขาเข้าแบบอยู่ถอยไป เอาตรงตรงนี้ก็ได้ตรงโล่งๆข้างหลังข้างหลังที่เดี๋ยววันนี้เป็นเข้าไปเอา เออตรงโล่งๆมาละ อ้าว เบิ่งขอบกำแพงด้านในอ่ะมันอยู่ตรงนั้น มาทางนี้สิบเอ็ดเส้นสิบเอ็ดเส้นเข้ามานี่สิบเอ็ดเส้นเข้ามา มาอีกสองเส้นห้ามาเข้ามา มามามาสามมิลเอาเลยสามมิลเอาเลย ลองลองอีกด้วย
เป็นบล็อกทางน้ำนะครับ ลักษณะ ให้หูช้างนะครับ
ตัวตัวอะไรที่ให้ว่าเป็นเป็นตามตามแบบนี้เลยนะ
ใช่ใช่ ก็คือตรงนี้เป็นเป็นเส้นริมในอ่ะวิ่งเข้าไปจากมุมนี้ เข้าแบบ
แล้วก็มีเซ็นเซอร์
ตรงนี้มันจะเป็นริมนอกตรงนี้
นะครับแถวนี้ก็เป็นถมคันดินหมดนะครับ ไม่มีไม่มีเสายกระดับรถไฟ ไปจนถึงสถานี เมืองพะเยา นะครับ หูช้างก็จะเป็นคอนกรีตเฉียงเฉียงออกมา ฝั่งซ้ายฝั่งขวาครับเรียกหูช้าง ยึดกับ บล็อก
ตีตีลงไปให้ข้างล่างเลย
ข้างล่างไม่ต้องอีกแล้วตั้งเข้าแบบมันตรงมาได้
สองฝั่ง ครับหูช้าง กลางซ้ายกลางขวา
นอนลายมันตรงกันได้สาม
สองฝั่งนะครับเรียกหูช้างนะครับ
ไม่ไม่ยึดตามตัวนี้ใช่ไหมไอ้ไอ้เบอร์หนึ่งนี่
ไม่ใช่เบอร์หนึ่งมันคือมุมด้านนอก
อ่าแต่แต่นี่ข้างให้มุมในไว้
นอก ใช่ก็ให้มุมในคือแนว
อ่าเดี๋ยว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  เดี๋ยวดิเดี๋ยวดินั่นมันให้อยู่มุมนอกแต่นี่อยู่ข้างในเนาะ
ขาตรงนี้ ไม่ใช่ตัวนี้มันเป็นมุมในเห็นไหมนี่มันเล็งเนี่ย
อ่า ให้มาไม่สับสนไป
ตัวไม่ไม่ ร่างทางนั้นท่านี้ช่างเอาตามตัวข้างในนี่ก็ได้เพราะว่า มันอาจจะ มันจะตรงกับข้างในนั่นแหละ ทีนี้วิ่งมาฝั่งนี้
ครับสองฝั่ง เดี๋ยวเราจะไปหนึ่งสามห้า อาร์ บี หนึ่งสามห้านะครับ ตีจากแม่ต่ำจำปาหวายไป ลำปางนะครับท่านผู้ชม ไปเจอกันที่ลำปางนะครับ สวัสดีมีชัยสวัสดีครับ อาร์ บี หนึ่งห้าแปด บ้านบ้านหวายนะครับ จำปาหวาย หนึ่งห้าแปดก็จะเป็น ถมดินขึ้นนะครับถมเป็นดินขึ้นมา ถมคันดินขึ้นแล้วก็ ลงหิน ลงหมอนวางราง นะครับหนึ่งห้าเจ็ด หนึ่งห้าแปดจะเป็นถมคันดินหมด เรามา ดูงานบล็อกนะครับ บล็อก ทางน้ำ นะครับฝั่งโน้นก็ฝั่ง ข้ามบล็อกไปก็ถมคันดิน สูงขึ้นมาแล้วนะครับต้องถมคันดินสูงให้เท่า อพาร์ตเมนต์นะครับ อาร์ บี หนึ่งห้าแปดบ้านจำปาหวายนะครับ ใกล้ๆสถานี เมืองพะเยา คันดินต้องถมให้ถึงอพาร์ตเมนต์เนี่ยนะครับท่านผู้ชมอพาร์ตเมนต์เนี่ย